อ่ะวันนี้มาเปิดการ์ด Topps Argentina Team set ปี 2024 ครับ มันก็จะมีที่แน่ๆการันตีหนึ่งลายเซ็นหรือว่ามีชิ้นส่วนเสื้อหรือว่ามีทั้งแบบชิ้นส่วนเสื้อแล้วก็เป็นลายเซ็นอยู่ด้วยกันนะครับ ก็จะมีการ์ดทั้งหมด นี่เนาะมี 5มี6แพ็คเนาะทั้งหมด 30 ใบ ก็จะมีแบบการ์ด first team มี bookend มีอะไรเนี่ย อ่านไม่ออก Bona Fide Baller เหรอ เออ เนี่ยแหละ เดี๋ยวขึ้น card list ไว้ให้ แล้วก็ไปดูกันเอาเองแล้วกัน <laughs> ว่ามีอะไรบ้าง วันนี้พาแม่นางมาช่วยเปิดเครก็ข้างใน นี่ซองเป็นแบบนี้ซองลายทีมชาติอาร์เจนตินา ซึ่งอันเนี้ยแข็งแข็งอ่ะ ลองจับดูดิ
อืม
แล้วอันเนี้ยที่เหลือมันไม่แข็งเห็นป่ะเออมันไม่ได้แข็งขนาดนั้น
ก็แข็งเออ
แสดงว่าอันเนี้ยเก็บไว้ซองสุดท้าย หมดแล้วหมดแล้วมีแค่นั้นแหละอ่ะวางไว้ก่อน อ่ะห้าซอง อ่ะแม่นางเลือกเลย ตัด เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นอย่าตัดการ์ดนะ <laughs>
อะไร
เปิดมาใบแรกเป็น อังเคล ดิมาเรีย เออร์นันเคสโป ลิซันโด มาติเนส โรดิโก เดอพอล
อ่ะยังไม่หมดยังไม่หมด
เหลืออีกใบหนึ่งดึงออกมา เฮ้ยหูย อังเคล ดิมาเรีย อันนี้เป็นการ์ดอะไรเนี่ยไหนขอดูหน่อยสิ โอ้อังเคล ดิมาเรีย อันนี้เป็นการ์ดแบบพิเศษ บอกว่าเบอร์ 11 ตำแหน่งกองหน้า เกิดวันที่ 14 เดือน 2 ปี 1988 นะครับ ซองที่สองครับ โอ้ตอนเปิดลุ้นเองนี่ดูมันแบบช้าช้า แม่นางมาเปิดแม่งเร็วมาก <laughs> อะไรเนี่ยฮวนเวรอน กอนซาโล มอนเทียล เฮ้ย ดิเอโก้ มาราโดน่าว่ะ โอ้ การ์ดมาราโดน่าว่ะ เป็นการ์ดแบบประตูแรกที่ทำได้ในนามทีมชาติอาร์เจนตินาว่ะ โอ้ สวยสวยสวยวางไว้ก่อน แล้วก็ใบสุดท้ายอะไรเนี่ย เลียนโด ปาเรเดส โอ้โห นี่มีฮวนเซบาสเตียนเวรอน เหมือนกัน นอกนั้นเป็นการ์ดธรรมดา อ่ะ การ์ดพิเศษแยกไว้นิดนึง โอ้ให้รู้ได้มาสองแล้วจ้ะ ตอนฉันเปิดเองนี่ช้าช้า
เอ้า
แม่นางกูมาไวยังกับจรวด เอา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 การ์ดการ์ดการ์ดเอาการ์ดการ์ดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรพิเศษปะเนี่ย ทำไมมันติดติดแปลกๆ เฮ้ย นี่ไง โอ้โห บอกแล้ว ติดติดแปลกๆ อาเลฮันโด กานาโช โบนาไฟบอลเลอร์ การ์ดอะไรเนี่ย อือหือ นี่กาเบรียลบาติสตูต้า ลีโอเนลเมสซี่ แล้วก็โรดิโกเดอพอล จริงมีการ์ดพิเศษอยู่หลายใบแล้วนะเนี่ย
เหรอ
นี่ก็การ์ดพิเศษเนี่ย นันเคสโป กี่ซองแล้วเนี่ย 3ซองโคตรไว เฮ้ย เดี๋ยวมีฟอย อันนี้ใครเนี่ยไหนขอดูหน่อยสิ มาโกสอาคูน่า โอ้วันหน้าคอเรีย เอเซเกล เฮ้ย การ์ดดิเอโก้มาราโดน่า เป็นการ์ดใบพิเศษด้วย นี่ มันมีทั้งหมด 250 ใบ อันนี้ไป 134 เห็นปะ
อืม
โอ้ เป็นการ์ดฟอยล์ครับ ดิเอโก้มาราโดน่า อ่ะป๋าทับป๋าเก่าไปเลยเนี่ย อันเนี้ย ทับไป อันนี้ใครเนี่ย เอมี่ มาร์ติเนสเอ้ย
เฮ้ย
มีการ์ดฟอยล์อีกแล้วเหรอ
มี
เดี๋ยวเพิ่ง เอ้ย กุนอาเกโร่ครับ เจอมานเปซาร่า ลีโอเนลเมสซี่ ใบสุดท้ายเป็นใครวะเนี่ย ยามิล่า โรดิเกส รู้สึกจะเป็นทีมชาติอาร์เจนตินาแต่เป็นผู้หญิงป่าวะ ไม่แน่ใจ
อันเนี้ย
ไม่คุ้นเลย
ของตีอยู่นี่
ใช่ ของดีอยู่นี่ ประเด็นคือแม่งอยู่ใบหน้าหรือใบหลังเนี่ยแหละ เปิดมาถึงปุ๊บ เดี๋ยว ขอลุ้นหน่อยดิ ถ้าเกิดเป็นใบหน้านี่ฮาเลยนะ
ไปหลัง
เอาใบหลังเหรอ
ไปหลัง
ใบหน้าไปปกติว่ะ อะไรเนี่ย เนี่ย มาเรียนา ลาโบเกเต้ เป็นผู้หญิง เห็นไหม เป็นไรเนี่ย เอนโซ เฟอร์นันเดส อันนี้นี่ ฮูเลียน อาวาเรส
อ่าใกล้จะถึงละ
อะไรเนี่ย โอ้ย ฮัวโรมัน ริเคลเม่ อันนี้นี่แบบตำนานโคตรๆ
อ่ะจะรุนแล้วใช่ไหมหนึ่งสองสาม
ไม่ ยังเหลืออีกใบหนึ่ง โอ้ วอเตอร์ซามูเอล
ไปสุดท้ายแล้ว
86 เอาเหรอ
เนี่ยไปสุดท้ายแล้ว
ใบสุดท้ายแล้วเหรอ อ๋อ เป็นการ์ดชิ้นส่วนเสื้อ นี่ไง อยู่นี่
เออ
วอเตอร์ซามูเอล 86/250 ว่ะ อ๋อ เป็นการ์ดชิ้นส่วนเสื้อ match worn เนี่ย
เออ
โห ทำไมไม่เป็นมาราโดน่าเนี่ย แบบใบเนี้ย แล้วก็เป็นแบบ <laughs> การ์ด insert ชิ้นส่วนเสื้อมา แต่ก็ถือว่าโอเคนะ นี่ โอ้โห มันเป็นการ์ดแบบ run number 86/250 วอเตอร์ซามูเอล สวยอยู่ ตอนแรกนึกว่าแบบเป็นการ์ดฟอยล์ธรรมดา เอ้า หนาๆ จับไปมีผ้านี่หว่า
อ่าก็ ปิดเลยมา
ยังไม่ต้อง โอ้ ตอนเปิดเองนี่นานเกือบ 20 นาที แม่นางมาเปิดแป๊บเดียว 5 นาทีจบ สวยอยู่สวยอยู่ เดี๋ยวหาดูก่อนว่ามีการ์ดอะไรที่แบบแปลกๆบ้างลิเกลเม่นี่ นี่เมสซี่นี่ นี่ นี่อ๋อมีโกผู้หญิงได้โกผู้หญิงมาด้วยว่ะ เวียนนาคอเรีย มันเป็นการ์ดแบบทีมชาติอาร์เจนตินาผู้หญิง
อืม
มีกุนอาเกโร ลีโอเนลเมสซี่โอ้โหมาเรียนา ลาโบเกเต้ ฮัวโลมาริเกเน่ไอคนนี้ชอบมาก
อืม
ยิงฟรีคิกโคตรคม เออร์นันเคสโป แกปปี้ บาติสตุต้า อเลฮันโดกานาโชฮวนเวรอน แล้วก็อังเกลดิมาเรีย โอเคครับ ไป จบไปสำหรับวันนี้ <laughs> ได้วอเตอร์ซามูเอล เอาคนนี้ขึ้นมาอีกใบหนึ่งนี่ การ์ดลำนัมเบอร์เหมือนกัน แต่เสียดายไม่เป็นชิ้นส่วนเสื้อหรือลายเซ็น โอเค จบอย่างรวดเร็ว <laughs> ขอบคุณครับ